มวลชนเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือคปท.วันนี้ยังคงปักหลักชุมนุมอยู่ที่จุดบริเวณสะพานชมัยมรุเชษฐ์ข้างทำเนียบรัฐบาลนะคะเบื้องต้นนั้นมีมติค่ะว่าจะร่วมเคลื่อนไหวกับทางกปปส.ปิดกรุงเทพมหานครวันที่ 13 มกราคมแต่ว่าจะเคลื่อนไหวอย่างไรนั้นยังไม่มีข้อยุตินะคะโดยที่จะฟังความเห็นของมวลชนในช่วงวันที่ 12 มกราคมนี้ค่ะซึ่งบรรยากาศนับตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยยังคงปักหลักชุมนุมบริเวณสะพานชมัยมรุเชษฐ์ถนนพิษณุโลกข้างทำเนียบรัฐบาลบรรยากาศนั้นเป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อยยังไม่มีความเคลื่อนไหวบนเวที มวลชนบางส่วนนั้นปฏิบัติภารกิจส่วนตัวตามปกติบางส่วนก็ปักหลักพักค้างรอฟังการปราศัยจากแกนนำและนักวิชาการที่จะเริ่มในช่วงเย็นท่ามกลางมาตรการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดโดยมีการอาสาคอยตรวจตราความเรียบร้อยในพื้นที่เพื่อความปลอดภัยของผู้ชุมนุม โดยนายนิติธรล้ำเหลือที่ปรึกษาคปท.ระบุว่าแกนนำคปท.ได้หารือกันแล้วสรุปว่าเบื้องต้นจะร่วมกับกปปส.เคลื่อนขบวนปิดกรุงเทพมหานครในวันที่ 13 มกราคมส่วนจะเคลื่อนไหวอย่างไรยังไม่มีข้อยุติเนื่องจากมีความเห็นที่หลากหลายและไม่สามารถตัดสินใจคนเดียวได้ต้องรอฟังเสียงมวลชนคปท.ส่วนใหญ่ในวันที่ 12 มกราคมนี้ ซึ่งส่วนตัวเห็นว่าคปท.น่าจะเคลื่อนขบวนไปปักหลักที่บริเวณแยกราชเทวีเพื่อทำหน้าที่เชื่อมต่อระหว่างเวทีกปปส.ที่สี่แยกปทุมวันกับเวทีที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ นอกจากนี้ช่วงเย็นวานนี้นะคะนายนิติธรนั้นได้มอบหมายให้นายอภิมะสิทธิประเสริฐทีมทนายความเดินทางไปแจ้งความที่สน.พญาไทดำเนินคดีกับกลุ่มชายฉกรรจ์ที่ใช้ยานพาหนะพกพาอาวุธสะกดรอยตามและเตรียมอุ้มตนเองที่บริเวณสี่แยกอุรุพงศ์เมื่อคืนวันที่ 29 ธันวาคม ปี 2556 เพื่อที่ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นดำเนินการจับกุมผู้กระทำความผิดให้ได้โดยเร็ว ซึ่งทีมทนายความได้นำเอกสารคำให้การลงชื่อนายนิติธรแนบประกอบคำร้องเข้าแจ้งความโดยมีพันตำรวจโทวิชัยแดงประดับพนักงานสอบสวนผู้ชำนาญการพิเศษสน.พญาไทเป็นผู้รับแจ้งความ ทีมทนายความได้นำแผนที่อธิบายจุดเกิดเหตุประกอบคำให้การพร้อมทั้งขอให้พนักงานสอบสวนเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามจุดที่แนบมาในคำให้การซึ่งทางพันตำรวจโทวิชัยได้มอบหมายให้ฝ่ายสืบสวนไปดำเนินการประสานขอกล้องวงจรปิดทันทีและขอให้ทนายความไปทำรายละเอียดข้อเท็จจริงคำให้การของบุคคลที่เดินทางไปพร้อมกับนายนิติธรในวันเกิดเหตุมามอบให้กับพนักงานสอบสวนเป็นคำให้การของพยานในที่เกิดเหตุเพิ่มเติมด้วย